เทพไม่รวมกลุ่ม ลืมเปิดทั้งหมดเอาใหม่ เทพไม่รวมกลุ่ม พิมพ์ผิดดิ ช่างมันฮะคลิปนี้เรามีภารกิจอันใหญ่หลวงของเรานะที่ผมจะลองมาทำดูนะทุกคนนั่นก็คือการใช้ Yorn โจมตีแต่ป้อมนะครับ จัดไปก่อนเบาๆครึ่งหลอดนี่เลยฮะเหตุผลที่ผมคิดไอเดียคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะฮะเพราะว่า Yorn โหมดนี้เนี่ย skill มันเวลาปล่อยแต่ละทีนะมันก็จะค้างไว้แบบนี้นะครับซึ่งมันก็จะยิงรัวแบบสุดๆเลยนะไปดูกันว่าผมจะสามารถเก็บได้ทั้งหมดกี่ป้อมนะฮะก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำครับ Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายสามารถเติมเกม RoV ได้ราคาถูกปลอดภัยหากใครที่สนใจสามารถเติมผ่านเว็บหรือ add ไลน์ @golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะนะครับมาครับกลับที่ไป มาฮะกลับมาที่เวลาปัจจุบันครับหลังจากดูโฆษณาเสร็จในคลิปนี้ฮะเราต้องพยายามไม่ไปยุ่งสุงสิงกับใครฮะแล้วก็พยายามฟาร์มเก็บเงินจากการเลี้ยง creep แทนนะผมก็จะไม่เน้นกับการทะเลาะตบตีกับใครเท่าไหร่นะฮะผมไม่อยากทะเลาะกับใครแต่ดูเหมือนลิเลียมันอยากทะเลาะกับเรานะครับ กูโดนไปทีแทบตาย เอาสอนพระเจ้าไปแดก มึงทำกูแต่เพื่อนมึงซวยแทนนี่อะไรเนี่ยฟอร์เรนลำ5ดอกมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอมาว้ามาเล่นบนกันบ้างครับเมื่อกี้เนี่ยเลนล่างมันมีการบวกกันเยอะมากเลยนะผมเลยย้ายมาเล่นบนดีกว่าครับแล้วมีคลิปเข้ามาแบบนี้พอดีเนี่ยใส่นัวใส่ยับเลยฮะ เรียบร้อยฮะป้อมแรกเรามาแล้วครับแล้วเลนล่างเหมือนจะไม่มีคนครับแล้วจุด warp เกิดพอดีผม warp มาล่างแล้วเอาป้อมล่างอีกหนึ่งป้อมเป็นของแถมฮะ เรียบร้อยฮะตอนนี้เราได้มา2แต้มแล้วนะครับเสร็จเปิดรองเท้าวิ่งหนีเลยฮะฝั่งนู้นแม่งมากันเยอะจัดตอนนี้เนี่ยดูเหมือนฝั่งนู้นจะเริ่มรู้ตัวแล้วนะครับว่า Yorn อย่างเราเนี่ยจะเอาแต่ป้อมไม่เอาคนเลยครับแวะมาแจมกลางสักหน่อย จัดไป1 combo เบาๆครึ่งหลอดครับ
Names are the most exquisite spells. A few short characters can encapsulate a person's entire life.
ได้มาอีกหนึ่งป้อมแบบฟรีๆครับช็อตนี้มาคู่กับเทลด้วยอ๋อนะฮะเหมือนเราต้องพักภารกิจไปก่อนครับเพราะตอนนี้บ้านเราเหมือนจะโดนฝั่งนู้นเนี่ยบุกหนักมากเลยครับตอนนี้เนี่ยฝั่งนู้นรวมกันที่เลนกลางค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยฮะแล้วมีแวนการ์ดมาด้วยหนึ่งตัวแบบนี้โดนโถมเลยฮะเรียบร้อยกูตายนั่นเลยฮะหลังจากเกิดมาผมก็วิ่งแจ้นไปเลนล่างต่อเลยครับภารกิจของเราเนี่ยเน้นป้อมไม่เน้นคนของจริงนะครับแล้วเหมือนจะมีฟอร์เรนอยู่ตรงนั้นด้วยหรือเปล่าฮะเลยต้องเปลี่ยนแผนเดินถอยโยกกลับมาก่อนครับ นั่นไงแม่งเปิดรองเท้าวิ่งแจมหากูเลยไอ้แซ่ ขุยไปครับไปกันต่อตอนนี้เนี่ยผมมาเอาที่เลนกลางบ้างนะครับแล้วก็มีคนคอยยืนคุมให้ด้วยนะครับกลางเข้าเสร็จนี้ผมดันต่อยาวๆเลยครับผมไม่สนนะครับว่าตัวเองจะตายหรือเปล่าเนี่ยขอให้ได้ป้อมมาก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ อ้าวแล้วนี่อะไรเนี่ยทุเรนฮาวเกินและนี่ฮะคือพลังของ Yorn ช่วง late game ของโหมดนี้ฮะโอ้โหมันยิงเร็วรัวแรงทะลุนรกมากเลยครับ ตอนนี้นะฮะผมเรียกได้ว่าของเนี่ยคือเต็มมากเลยนะครับไม่จำเป็นต้องพึ่ง creep เนี่ยผมว่าผมก็สามารถที่จะยิงป้อมฝั่งโน้นเนี่ยให้แตกได้นะครับผมก็เลยพยายามที่จะแยกดันคนเดียวเนี่ยเพื่อที่จะไปเล่นป้อมฝั่งตรงข้ามให้มันหมดสิ้นไปนะฮะ
Chanting the end.
You have been defeated.
Love forever.
An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Be mindful of your words and actions.
Your team has destroyed a tower.
Our friend.
Your team has destroyed a tower.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเชียว ไปครับไปกันต่อตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งป้อมเท่านั้นนะครับที่ตั้งโดเดอยู่ตรงเลนกลางอันนั้นผมก็พร้อมที่จะสละชีพเพื่อที่จะเอาป้อมอันนี้ฮะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เรียบร้อยครับทุกคนผมเก็บไปทั้งหมด8ป้อมเลยนะครับคนเดียวเลยนะเอาละฮะเหลือเพียงอีกแค่ป้อมเดียวคือป้อมใหญ่เท่านั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเจอศึกหนักใหญ่นะฮะก็คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันได้ dark ไปนะครับมาดูกันว่า8ป้อมที่เราทำไปเนี่ยมันจะสูญเปล่าหรือเปล่าครับเอาละฮะชี้หายแล้วฮะตอนนี้เนี่ยฝั่งนู้นมันเริ่มมาบุกบ้านเราแล้วนะครับมี buff dark ทีนี้เหมือนเป็นพระเจ้าเลยนะครับสำหรับเกมนี้แล้วเพิ่งกูแตก3แบบนี้กูจะรอดไหมเนี่ยเรียบร้อยครับ creep เข้าโอ้โหแจ้งเตือนเด้งแหลกชิบหายเทพไม่รวมกลุ่ม เทพจะตาย เทพป้อมจะแตก เทพกันคลิปไม่ไหว เทพแพ้ ไอ้เฮียอุตส่าห์ตีป้อมไปต้อง8ป้อมเสือกแพ้อีก เกมพวก